สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันพุธนะหกโมงเย็นเรามีนัดกันนะกับคอนเทนต์ปวดสมองแบบนี้เล่าเท่าที่จำได้ อี พี ที่ หกสิบหก แล้วจ้า ขอบคุณไปด้วยนะจ๊ะสำหรับแฮชแท็กยอดฮิตเล่าเท่าที่จำได้ที่เห็นอยู่หน้าจอตรงนี้ก็อย่าลืมนะอยากรู้เรื่องไหนเจ๊ดำจำได้จะเล่าให้ฟังก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะติดแฮชแท็กนี้มาด้วยเล่าเท่าที่จำได้จำได้เล่าได้จำไม่ได้ขออนุญาตข้ามก็แล้วกันแม้ว่าจะถามมาสักร้อยรอบก็จำไม่ได้ก็เล่าไม่ได้นั่นเองนะจ๊ะก็ฝากไว้ด้วยนะแฟนเพจเจ๊ดำแล้วก็ YouTube Jdumofficial นะส่วนใน TikTok ไอ จี ก็ไปตามมาได้นะชื่อเดียวกันเลย Jdumofficial นั่นเอง Follow กันได้เลยนะอีหอยหลอดนะเอามาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะ ไอ คิว นักเตะเทวดาเจ๊ดำครับเคยมีโค้ชลงเล่นแทนนักเตะไหมครับเช่นตัวสำรองไม่มีเลยลงไปเล่นเองคือเรื่องนี้เจ๊ดำบอกก่อนว่าอันนี้ไม่ชัวร์ว่ามีไม่มีแต่ถ้ามันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันโยงก็คือ player and manager นึกออกใช่ไหมอ่ะโค้ชและผู้เล่นผู้เล่นและโค้ชซึ่งในอังกฤษยุคก่อนเนี่ยมันจะมีเยอะมากที่ดำเริ่มดูฟุตบอลตอนแรกเนี่ยคนแรกที่นึกออกตอนนี้คือเซอร์เคนนี่ดักลิชที่เคยคุมลิเวอร์พูลเป็นทั้งผู้เล่นเป็นทั้งผู้จัดการทีมแล้วก็พาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งด้วยในครั้งสุดท้ายก่อนจะมาได้ล่าสุดในเมื่อสองปีสามปีก่อนเนี่ยนะที่ได้พรีเมียร์ลีกเนี่ยสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลในมือของเซอร์เคนนี่ดักลิชนั่นเองก็เป็นโอ้โหก็เลยเป็นกองหน้าทีมชาติสกอตแลนด์นะที่ฟอร์มก็ร้อนแรงกับทั้งลิเวอร์พูลและกับทั้งทีมชาติด้วยนะสำหรับคิงเคนนี่ที่ตอนนี้เรียกคิงเคนนี่ไม่ได้แล้วต้องเรียกท่านเซอร์เคนนี่ดักลิชนั่นเองนะจ๊ะคนต่อมาที่นึกออกก็คือเกล็นฮอดเดิลอดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษสมัยที่เขาเป็นผู้เล่นเนี่ยถือว่าเป็นมิดฟิลด์เท้าช่างทองเลยนะเปิดบอลดีไปกับบอลได้ดีแม่นยำมากเป็นตำนานของสเปอร์เขาแต่ไปเป็นผู้เล่นผู้จัดการทีมอยู่ที่สวินดอนทาวน์เอออันนี้จำได้จำได้แล้วก็อีกทีมคือเชลซีสองทีมเลยนะสำหรับเกล็นฮอดเดิลที่เป็นทั้งผู้เล่นและผู้จัดการทีมนะไบรอันร็อบสันอดีตกัปตันมาเวลกัปตันกระดูกเหล็กของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็เช่นเดียวกันเคยออกจากแมนยูไนเต็ดเนี่ยในช่วงท้ายอาชีพและไปอยู่กับมิดเดิลสเบอร์และก็เป็นผู้เล่นผู้จัดการทีมด้วยแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะรุดกุลิตอ่ารุด and the เฮกาฟูกุลิตเนี่ยที่ดำภาคในฟีฟ่าไลน์สี่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นผู้จัดการทีมนะตอนเล่นให้กับเชลซีนั่นเองนะแต่ก็ทำงานได้ไม่นานก็โดนเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเลื่อยขาเก้าอี้ซะจาลูก้าวิอาลี่นั่นเองกองหน้าทีมชาติอิตาลีที่หัวเม่งๆนะจากยูเวนตุสมาอยู่กับเชลซีแล้วก็นี่แหละเลื่อยขากุลิตแล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้เล่นผู้จัดการทีมเชลซีนั่นเองนะไรอันกิกส์ไงนับไหมตอนที่เดวิดมอยโดนปลดแล้วเข้ามาคุมแมนยูสี่นัดอะตอนนั้นก็เป็นผู้เล่นผู้จัดการทีมแต่ว่าสุดท้ายเขาก็เลิกเล่นเลยนะพอรับงานผู้จัดการทีมสี่นัดก็เลยเลิกเล่นไปก็ถือว่าอยู่ใน category นี้ได้ก็แล้วกันอีกหนึ่งคนเวนวัสซารูนี่ ตำนานสุกรโลกันของแมนยูไนเต็ดที่ไปทำงานกับดาร์บี้เคาน์ตี้ตอนนี้แบบเต็มตัวเนี่ยก่อนหน้านี้เขาเป็นผู้เล่นของดาร์บี้ใช่ไหมแล้วก็เซ็นสัญญาแบบ Player and Coach ก่อนที่โค้ชตัวจริงจะโดนปลดออกไปฟิลิปโคคูโดนไล่ออกลูนี่ก็ต้องยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็น Caretaker Manager หรือว่าผู้เล่นและรักษาการผู้จัดการทีมนั่นเองแล้วปัจจุบันก็รับงานถาวรกับดาร์บี้ไปเรียบร้อยแล้วเออน่าจะประมาณนี้นะมีใครอีกไหมลองนึกมานะผู้เล่นและผู้จัดการทีมในเวลาเดียวกันนะจ๊ะอธิเมธพุทธิพัฒนพงศ์ของผู้จัดการทีมที่ตอนเป็นนักเตะเก่งมากๆครับเจ๊แต่คุมทีมห่วยแตกไม่ได้เรื่องใช่งั้นคนแรกเลยโอเล่กุนนาโซชาโอเคไหมคนแรก <laughs> ก็ยังบอกไม่ได้อะแต่ก็ไม่ได้ดีอะนึกออกไหมเออคือถ้าเทียบกับสตีเฟนเจอราร์ดเนี่ยเจอราร์ดก็ยังมีแชมป์เรนเจอร์ชัดเจนถูกไหมเทียบกับแฟรงค์ลัมพาร์ดเองก็ตามลัมพาร์ดก็ยังพาดาร์บี้เลื่อนชั้นได้อะไรเงี้ยเนาะอ่ะทีนี้มาดูคนอื่นกันบ้างคนแรกที่นึกออกนอกจากโซชาก็คือเดียโก้มาราโดน่าผู้ล่วงลับนั่นเองสมัยเป็นผู้เล่นนี่อู้โคตรเก่งเก่งที่สุดในโลกได้เลยอะใช้คำนี้ได้เลยแบบไม่เขินปากอะแต่พอคุมทีมโอ้โหยับเยินคุมทีมชาติอาร์เจนก็ไม่มีแท็กติกเลยมีแต่จิตใจมีแต่แรงกระตุ้นแต่ว่าก็สู้เขาไม่ได้ก็ตกรอบน็อกเอาท์ไปฟุตบอลโลกอะเนาะครั้งหนึ่งที่เคยคุมมานะหลังจากนั้นก็คุมสโมสรก็สเปะสปะมีครั้งหนึ่งคุมทีมเนี่ยต้องมีบัลลังก์ของตัวเองเก้าอี้ของตัวเองปกตินั่งเก้าอี้สตาฟโค้ชหรือแบบมานั่งสำรองเปล่าจ้ามีบัลลังก์ของตัวเองจ้ะนั่งแอคอาร์ตอยู่สุดท้ายคุมทีมไม่ได้เรื่องนะสำหรับมาราโดน่าแต่ตอนเป็นผู้เล่นต้องยอมรับว่า The Break อารันเชียเรอร์ไงตำนานฮอตช็อตทีมชาติอังกฤษที่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์สกลับมาอยู่นิวคาสเซิลเคยคุมนิวคาสเซิลช่วงสั้นๆตกชั้นซะอย่างนั้นแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยคุมอะไรอีกเลยนะหันมาเป็นกูรูดีกว่าปลอดภัยกว่านะอีกหนึ่งคนที่ภาพชัดมากตอนเป็นผู้เล่นก็เก่งตอนเป็นกูรูปัจจุบันก็เก่งเทียรี่อองรีนั่นเองโอ้โหคุมทั้งโมนาโกก็เละเป็นผู้ช่วยทีมชาติเบลเยียมก็เป็นได้แค่ผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยคือฝีมือการคุมทีมอาจจะสื่อสารกับลูกทีมได้ไม่ดีพอหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงวิธีการ coaching กับวิธีการ playing มันคนละแบบถูกไหมอองรีตอนเป็นนักเตะก็เป็นตำนานของอาร์เซนอลและทีมชาติฝรั่งเศสแต่ตอนเป็นกุนซือนี่เละจริงๆนะโทนี่อดัมส์อดีต one club man ของอาร์เซนอลก็เป็นอีกหนึ่งคนที่คุมทีมห่วยแตกมากเจ๊ดำจำไม่ได้ว่าคุมทีมอะไรบ้างแต่ที่จำแม่นเลยคือไปคุมทีมหนึ่งในอาเซอร์ไบจันนะแกคิดเอาตำนานนักเตะทีมชาติอังกฤษกับอาร์เซนอลไปคุมทีมอาเซอร์ไบจันนะเออแล้วก็ทำไม่ได้เรื่องด้วยประเด็นไม่ใช่อะไรเออนะก็เป็นหนึ่งคนที่แย่ในการเป็นโค้ชนะใกล้ๆตัวเลยหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินแกรี่เนวินหรือว่าแกรี่เนวิลนั่นแหละเออหยอกหยอกคุมบาเลนเซียยับเยินเละเทะหลังจากนั้นไม่คิดจะคุมทีมอะไรเลยมาเป็นกูรูดีกว่าสบายใจกว่านะก็อย่างที่บอกไปการที่ลงไปเป็นโค้ชกับการที่นั่งวิเคราะห์วิจารณ์มันคนละแบบมันต่างกันเพราะนั้นแกรี่เองก็อาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยกูเหมาะกับการสื่อสารเว้ยกูไม่เหมาะกับการ coaching เพราะฉะนั้นก็เลิกคุมทีมแล้วก็มาเป็นทีมงานกูรูของ Sky Sport ร่วมกับเจมี่คาราเกอร์นะดังมากนะตอนนี้นะพอลสโคเพื่อนซีแกรี่เนวิลก็เคยคุมโอแดมแอตเลติกสั้นๆแล้วก็ลาออกเพราะทำทีมรู้สึกแข่งไปประมาณ เจ็ดแปด นัดอะชนะนัดเดียวอะแข่งได้เดือนนึงมันคุมได้เดือนนี้ลาออกเลยเพราะบอกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่โอแดมไม่เหมาะกับเขาไม่เหมาะกับการทำทีมอาชีพเออก็อ้างกันไปตอนนี้ก็มาเป็นกูรูเหมือนกันนะพอสโคนะตอนเล่นนี่ไม่พูดเลยนะเล่นอย่างเดียวเล่นเก่งด้วยพอเลิกมาเขาจ้างให้พูดมันก็พูดไม่หยุดเออจริงๆเลยเชียเอ็ดการ์ดาวิดเคยคุมทีมบาร์เน็ตด้วยทีมคอนเฟอเรนซ์ลีกอะของอังกฤษเขาอะเออเล่นตอนสมัยเล่นนี่โอ้โหแข็งแกร่งโดดเด่นมากนะทั้งทรงผมหน้าตาแว่นตาอะไรเงี้ยแต่เป็นโค้ชไม่ได้เรื่องเลยมาโก้ฟานบาสเทนตำนาน เพชรฆาตพลายกระซิบนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่คุมทีมไม่ดีแต่ว่าเป็นนักเตะก็คว้าบอลลงดอร์คว้าแชมป์ยูโรแปดสิบแปดคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอากับเอซีมิลานโอ้โหยอดเยี่ยมมากแต่กับการเป็นผู้จัดการทีมไม่ดีจ้ะพอลอินส์ไงอดีตมิดฟิลด์ hard man ของทั้งแมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลนะกับทีมชาติอังกฤษด้วยคุมทีมก็ไม่ดีเหมือนกันไอหมอนี่นะเล่นกองกลางโอ้โหสมัยเล่นนี่ยายแก่ๆขวางหน้าถ้าอยู่ในสนามมันก็เตะคว่ำอ่ะเออคือมุ่งมั่นมากแต่เป็นโค้ชไม่ดีนะอีกสองคนที่เล่าไปในข้อแรกไงที่เป็นผู้เล่นผู้จัดการทีมอ่ะไบรอัน ร็อบสันกับเกล็นฮอดเดิลนี่ก็ไม่ดีในการคุมทีมนะอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับนักเตะที่ตอนเป็นผู้เล่นโคตรเก่งหรือว่าเก่งอ่ะใช้คำว่าเก่งได้เต็มปากแต่พอเป็นผู้จัดการทีมก็ใช้คำว่าห่วยได้เต็มปากเช่นเดียวกันนะโทมัสขอเหตุการณ์ที่สตีเวนเจอราร์ดปะทะกับโรบินฟานเพอร์ซี่หน่อยครับเจ๊ดำอู้เรื่องนี้มันเคยเล่าไปแล้วมั้งจำไม่ได้อ่ะอีกรอบแล้วกันเพราะเรื่องนี้มันไม่ได้ยาวมากนะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเจอกันรู้สึกจะที่แอนฟิลด์นี่แหละโรบินฟานเพอร์ซี่เนี่ยมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดแล้วเจอราร์ดก็อยู่กับลิเวอร์พูลเป็นปกตินั่นแหละแล้วก็ปะทะกันในเกมเป็นปกติแล้วก็เหมือนเดินชนชนกันฟานเพอร์ซี่ก็เลยไปแหย่เจอราร์ดบอกเฮ้ยไหนวะเหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกมึงอะอยู่ไหนมาให้กูดูดิเจอราร์ดก็ยั่วเดมาจี้ปมกูได้ไงอะเจอราร์ดก็เลยตอบกลับเลยกูไม่มีหรอกเหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกอะแต่กูก็ไม่คิดจะย้ายไปอยู่ทีมคู่อริเพื่อให้ได้มันมานะเว้ยงั้นกูขอดูเหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกมึงหน่อยเด้มึงมีปะวะฮะไอ้ประหลัดขิกไอ้หัวขวดเอออย่างนี้เลยนะด่าแบบไอ้หัวข่วยเลยอะเออใช้คำเนี้ยแต่ว่ามันมันออกเสียงได้แค่นี้มันออกเสียงไปมากกว่านี้ไม่ได้นะก็ด่ากันแล้วก็มีคนอ่านปากตัดคลิปออกมาออกกันอยู่นะก็ประมาณนี้สำหรับการปะทะกันระหว่างสตีเวนเจอราร์ดกับโรบินฟานเพอร์ซี่นั่นเองนะจ๊ะชัดป้าสัญลักษณ์กลางหน้าอกสีแดงๆของพรีเมียร์ลีกช่วงล่าสุดนี่คืออะไรครับเจอ๋อดอกป๊อปปี้ไงแกเขาทำขึ้นมาติดในเสื้อของผู้เล่นพรีเมียร์ลีกเนี่ยเพื่อระดมทุนหาเงินเนี่ยเข้ามูลนิธิของทหารผ่านศึกของสหราชอาณาจักรเขาก็เหมือนบ้านเราบ้านเราก็มีดอกป๊อปปี้เหมือนกันก็ช่วยเหลือทหารผ่านศึกก็เป็นสัญลักษณ์ที่ universal ก็คือใช้ได้ทั่วโลกสำหรับดอกป๊อปปี้ดอกไม้สีแดงๆเล็กๆนั่นแหละที่ติดอยู่กลางหน้าอกนักเตะพรีเมียร์ลีกน่าจะเนี่ยแหละช่วงช่วงตุลาพฤศจิกาเนี่ยแหละแต่เจ๊ดำจำวันไม่ได้นะประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละนะปิงปิงณัฐวุฒิขอประวัติเซอร์ไอแซคนิวตันหน่อยครับเจ๊แล้วตอนนั้นเจ๊ทำอะไรอยู่ครับอืมมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะบอกประวัติเซอร์ไอแซคนิวตันให้แกได้นะอืม ตามนั้นส่วนเจ๊ทำอะไรอยู่เผลอๆยังไม่ตายจากชาติที่แล้วเลยมั้งเออนะอ่ะมาต่อกันที่เอกสิทธิ์ทองมานั่นเองนะก็ถามเรื่องของไมเคิลคาริกมาสมัยยังเล่นอยู่เป็นยังไงบ้างครับเจ๊ก็เป็นเด็กปั้นของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะแล้วก็ย้ายมาอยู่กับสเปอร์ก่อนจะมาโด่งดังสุดๆกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ตอนที่ย้ายมาตอนแรกเจ๊ดำยอมรับว่าไม่ได้ชื่นชอบเขาเพราะว่าเขาเนี่ยเข้ามาสวมหมายเลขสิบหกแทนที่ของรอยคีนกัปตันในดวงใจของเจ๊ด้วยย้ายมาจากสเปอร์ตอนนั้นค่าตัว สิบแปดจุดหก ล้านปอนด์แล้วก็เป็นกองกลางในสไตล์ที่เชิงสูงจ่ายบอลดีๆจ่ายบอลแม่นยำแล้วก็เคลื่อนเกมด้วยการใช้บอลเดินทางได้ดีแต่ไม่ได้เป็นคนที่ปะทะหนักหน่วงเรียกว่าไม่ปะทะเลยดีกว่าก็คือคนละสไตล์กับรอยคีนเลยนั่นเลยทำให้ช่วงแรกเนี่ยตัวเขาเองไม่ได้รับการยอมรับจากแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่าที่ควรนะโดยก็ยังคิดถึง สไตล์ดุดันของรอยคีนอยู่ แต่ว่าคาริกก็พิสูจน์ตัวเองจับคู่กับพอลสโคมาเรื่อยๆ จนทำให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างสูงเลย และตัวเขาเองก็ได้แชมป์ทุกแชมป์กับแมนยูไนเต็ดพรีเมียร์ลีกลีกคัพ เอฟ เอคัพยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพคือได้ทุกแชมป์อะที่ได้กับแมนยูไนเต็ดนะก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะจ่ายบอลแม่นวิสัยทัศน์ดี แล้วก็ออกบอลจังหวะแรกดีมากๆ เป็นคนที่เปลี่ยนเกมจากรับเป็นรุกจากช้าเป็นเร็ว ดึงเกมจากเร็วเป็นช้าได้คือง่ายๆว่าครบเครื่องในช่วงหนึ่งของตัวเองเหมือนกันเพียงแต่ว่ากับทีมชาติอังกฤษก็ไม่ได้โดดเด่นเพราะว่ายุคนั้นเนี่ยโอ้โหแฟรงค์แลมพาร์ดสตีเฟนเจอราร์ดพอลสโคแกเรตแบรี่สี่คนนี้ก็แย่งกันลงจะตายอยู่แล้วเออแล้วคาริกคนก็ได้ติดทีมชาติอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นตัวหลักโดดเด่นอะไรนะสำหรับไมเคิลคาริกนั่นเองนะส่วนตัวเจ๊ดำมองว่าเขาพิสูจน์ตัวเองได้ในสไตล์ของตัวเองกับเสื้อหมายเลข สิบหก และตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางของแมนยูไนเต็ดนั่นเองนะก็ถือว่ายอดเยี่ยมปัจจุบันเป็นหนึ่งในผู้ช่วยของโอเลกุน่าโซชานั่นเองนะจ๊ะเบสซับทวีทำไมโค้ชต้องมี pro license ครับเจ๊ดำและสตาฟโค้ชต้องมีไหมครับมันเอาง่ายๆมันเหมือนแกต้องมีใบขับขี่อะเวลาแกจะขับรถนึกออกไหมแกต้องมีใบผู้ตรวจสอบบัญชีเวลาแกจะเซ็นอนุมัติงบอะไรเงี้ยหรือแกต้องมีปริญญาตรีครุศาสตร์ในการจะเป็นครูอะไรแบบนี้นึกออกไหมมันเป็นกฎเป็นกติกาของแต่ละอาชีพเขาโค้ชฟุตบอลก็เช่นเดียวกันอ่ามันก็จะมีระดับ C B A แล้วก็สูงสุดก็คือระดับ pro license นั่นเองซึ่ง pro license เนี่ยคุมได้ทุกทีมในโลกทีมระดับสูงทีมชาติอะไรเงี้ยคุมได้หมดส่วน A ก็ลดหลั่นลงมาอาจจะคุมทีม top tier ไม่ได้ก็เป็น second tier อะไรก็ว่าไป B C ก็ลดลดลดหลั่นลงมากันไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะประมาณนี้ประมาณนี้ก็คือถามว่า staff coach ต้องมีไหมก็ควรจะต้องมีถ้าไม่มีจะอยู่ในกลุ่ม staff coach ก็จะต้องแจกแจงหน้าที่ตำแหน่งกันไปว่าอาจจะเป็นผู้ช่วยของผู้ช่วยเป็นที่ปรึกษาหรือแทรกไปเป็นทีมงานหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้เป็นคำว่าโค้ชหรือคำว่า assistant อะไรแบบนี้นะส่วนของไทยเนี่ยเจ๊ดำเคยอ่านเจอมา pro license ของเราเนี่ยโค้ชชื่อดังทั้งนั้นเลยสมัยเป็นผู้เล่นก็เป็นตำนานผู้เล่นโค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัทรพงศ์นี่ก็ pro license โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุลนี่ก็ใช่โค้ชโย่งวรุษเสมาค้านี่ก็ pro license นะเซอร์เด็ดจะเด็ดมีลาบนี่ก็ pro license เออก็ถือว่าเป็นทรัพยากรที่ดีในวงการโค้ชของไทยเหมือนกันนะสำหรับโค้ชเหล่านี้นะส่วนเกรดก็ว่ากันไปนะการเรียนมันก็ค่าใช้จ่ายแตกต่างกันเหมือนปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรีประมาณนั้นแล้วกันให้เข้าใจแบบนี้นะ Live Alive เจ๊ครับเล่าความรู้สึกตอนที่ทีมรักของเจ๊โดนถล่มเละในความทรงจำหน่อยครับ แต่ไปยากแหละ เยาะเย้ยถักถางเย้ยยันแหละ เอาได้ความรู้สึกมันก็คือแย่ทุกเกมแหละเวลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้มันก็คือแย่นั่นแหละไม่ได้มีความรู้สึกอื่นแต่ว่ามันจะมากขึ้นเพราะช่วงหลังเนี่ยมาทำงานตรงเนี้ยมันต้องไลฟ์ต้องอะไรมันก็ต้องเก็บอารมณ์ต้องคุมสติดีๆหัวอย่าร้อนมากมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่ดูบอลกับเพื่อนก็ด่าไอ้นั่นไอ้นี่อะไรเงี้ยนึกออกไหมพอมันทำงานมันก็ต้องเก็บอาการนิดนึงจริงๆยูไนเต็ดแพ้เละๆเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะแต่มันก็เข้าตาเยอะเหมือนกันเนี่ยแดงเดือดล่าสุด ศูนย์ห้า ถูกไหมซีซั่นที่แล้วแพ้สเปอร์หนึ่งต่อหกอะไรเงี้ยยุคก่อนยุคป๋าก็มีแพ้แมนซิตี้หนึ่งต่อหกในบ้านที่มาริโอบาโลเตลลี่ถกเสื้อ Why Always Me นั่นน่ะอ่าแล้วก็ย้อนกลับไปกลาง เก้าสิบ ก็มีแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดศูนย์ต่อห้าก็เละมาแล้วนะยุคของเซอร์เล็กก็มีเละๆแบบนี้เหมือนกันนะแล้วก็มีแพ้ มิดเดิลสเบอร์ตอนนั้นจำสกอร์ไม่ได้ว่ะเกมที่รอยคีนจบเกมแล้วมันต้องไปสัมภาษณ์ เอ็ม ยู ที วี แล้วมันด่าลูกทีมอะด่าเพื่อนร่วมทีมกราดจนต้องโดนยกเลิกสัญญานั่นแหละแล้วก็ย้อนกลับไปเสื้ออาถรรพ์เสื้อสีเทาอะแพ้เซาแธมป์ตันสามต่อหกที่ครึ่งแรกโดนนำ สามหนึ่งอะแล้วก็ครึ่งหลังเปลี่ยนเสื้อเป็นลายทางสีขาวฟ้าสุดท้ายก็แพ้อยู่ดีส่วนนัดที่แพ้แล้วแบบไม่ได้เละแต่สู้ไม่ได้เลยอะคือนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกสองฤดูกาลสองพันเก้ากับสองพันสิบเอ็ดที่แพ้บาร์ซ่า ศูนย์สอง กับ หนึ่งสาม นั่นแหละโอ้โหเซอร์เล็กนั่งกำหมัดหน้าแดงคือสู้ไม่ได้อะต้องยอมรับเลยว่าบาร์ซ่าช่วงนั้นมันโคตรทีมจริงๆนะแต่ยูไนเต็ดก็ถือว่าทำได้ดีนะยุคนั้นเนี่ยเข้าชิงถึงสามครั้งนะสองพันแปด สองพันเก้า สองพันสิบเอ็ดแต่ว่าได้มาแค่ครั้งเดียวนะสองพันแปดปุณณภพบันคูหาเจ๊ครับทำไมข่าวจากเดอะซันบางทีก็เชื่อถือได้บางทีก็เชื่อถือไม่ได้ครับอ๋อเดอะซันเนี่ยมันเป็นแท็บลอยด์มันก็เหมือนหนังสือพิมพ์แบบ gossip บ้านเราอะไรแบบนี้นะยกตัวอย่างง่ายๆข่าวที่เชื่อไม่ได้เลยของเดอะซันคือข่าวซื้อขาย transfer market transfer news คนนั้นไปอยู่ทีมนี้คนนี้มาอยู่ทีมนั้นโค้ชคนนี้จะย้ายไปคุมทีมนั้นอะไรเงี้ยแทบจะเชื่อไม่ได้เลยต้องใช้คำนี้แต่ก็มีที่โดนบ้างแต่ก็โดนทีหลังเขาแล้วคือพวกสกายพวก บี บี ซี พวกอะไรพวกนี้เขาเล่นไปก่อนแล้วเดอะซันเพิ่งมาเล่นอีกสองวันหลังมันก็จะตามพวกนี้ไปแต่ถ้าให้ปูดขึ้นมาเนี่ยมั่วซะเป็นส่วนใหญ่ข่าวซื้อขายแต่สิ่งที่เดอะซันเชื่อถือได้นั่นคืออะไรรู้ไหมสถิติต่างๆตัวเลขต่างๆไอ้พวกประเภทว่ารับเงินเท่าไหร่หักภาษีแล้วเหลือเท่าไหร่ค่าเหนื่อยเท่าไหร่ค่าตัวเท่าไหร่สถิติการลงสนามกี่นัดคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เดอะซันแม่งเก่งเออแล้วก็พวกสกู๊ปข่าวพวกแบบข่าวเมาส์มอยข่าวนักเตะเมียนักเตะกิ๊กนักเตะนักเตะไปทำอะไรไม่ดีนู่นนี่นั่นบางทีถึงขั้น set up ขึ้นมาเลยเพื่อจะให้ได้ข่าวนี้เลยก็มีสำหรับเดอะซันนั่นเองนะก็ถือว่าเก่งเรื่องของ gossip เรื่องเมาส์มอยเรื่องสกู๊ปเรื่องสถิติตัวเลขแต่เรื่องซื้อขาย no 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 ไอ เค อาร์ เจ๊ดำครับอยากถามว่าเจ๊มีวิธีจัดการตัวเองยังไงครับเวลาหมดกำลังใจ เอ่อเอางี้ฉันบอกแกงี้แล้วกันทุกคนเลยช่วงนี้กำลังใจอาจจะมีน้อยหรืออาจจะเครียดเรื่องนั้นนี้ท่องเอาไว้ชีวิตพวกแกยังมีค่าเสมอ ค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตค่าบัตรเครดิตค่าเปย์สาวค่าเปย์ผู้มีค่าทั้งนั้นชีวิตยังมีค่าท่องไว้ไอ้น้อง <laughs> กำลังใจฮึดมาเลยหยอกหยอกหยอกเอาจริงก็ก็ไม่ค่อยหมดกำลังใจเท่าไหร่เจ๊ดำก็มองโลกในแง่ดีอะนะถ้าคิดว่ามันยากในการที่จะอยู่เพื่อตัวเองให้คิดว่าอยู่เพื่อคนอื่นอยู่เพื่อแม่เพื่อน้องเพื่อพ่อเพื่อพี่เพื่อแฟนแล้วค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละจุดทีละจุดจุดไหนแก้ไม่ได้ช่างมันไว้ก่อนเดี๋ยวเวลามันจะช่วยแก้ได้เองแต่จุดไหนที่ต้องแก้เร่งด่วนพยายามพยายามหน่อยแต่ว่าอย่าถึงขั้นไปกดดันตัวเองมากนะก็ค่อยๆไปไม่อันนี้มุมเจ๊ดำนะแต่ไม่รู้คนอื่นเป็นไงแต่เอาใจช่วยกันแล้วกันนะเป็นกำลังใจให้นะสำหรับใครที่เครียดอยู่นะจ๊ะภูริพัฒน์จารุสมบัติอยากให้เจ๊ดำเล่าความดังของเจเจตรินที่แข่งกับทัศน์ตะกั่วทุ่งหน่อยครับออกแกรมมี่เจอ อาร์ เอส ใช่ไหมในยุค เก้าสิบ ผมเกิดไม่ทันครับอื ดักแก่ฉันนี่สินะคือพี่เจเจตรินกับพี่ทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่งเนี่ยเขาเป็นนักร้องสายป๊อปด้วยกันทั้งคู่แล้วก็เป็นนักร้องเดี่ยวแล้วก็หน้าตาดีหุ่นดีรูปร่างดีร้องได้เต้นเก่งทั้งคู่มันก็เลยถูกจับมาชนมาแบบเขาเรียกมาเปรียบมวยกันในยุคนั้นนะนะพี่เจเนี่ยก็จะผลงานดังๆก็จะพวกยุ่งหน้าฝากเลี้ยงประมาณนี้หรือเปล่าก็ใครมันจะไปรู้ล่ะเพลงเร็วๆนะสนุกสนุก All I Wanna Do เพลงช้าก็พวกกองไว้แววตาคาใจเจ็บไปเจ็บมาเพิ่งเข้าใจอยากให้รู้ว่าเหงาค้นใจเก็บมันเอาไว้และหลังๆก็มีพวกสวรรค์ชั้นเจ็ดอะไรที่มาเป็นฮิปฮอปเป็นแรปอะไรเงี้ยนะก็ถือว่าเป็นยุคแรกๆของแกรมมี่เลยนะแล้วก็โด่งดังมากๆโคตรดังพี่เจนี่ต้องบอกว่าจนปัจจุบันก็ยังดังอยู่แล้วก็ใช้เพลงในยุคนั้นเนี่ยทำมาหากินเล่นคอนเสิร์ตมาอยู่ตลอดนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินระดับตำนานนะส่วนพี่ทัศน์ส่วนตัวเจ๊ดำก็ทันพี่ทัศน์เหมือนกันก็ยุคเดียวกันพี่ทัศน์ก็จะมีพวกเพลงแบบมือที่สามมาเพื่อลาไม่มีที่ไปลื่นเท้าไฟจุดให้เท้าเป็นไฟให้มันหายไปพร้อมในเพลงแล้วก็เล่นหนังด้วยนะลองตะแลบแป๊บอะที่เล่นแล้วมีเด็กตัวเล็กเป็นพี่ตั๊กบริบูรณ์อ่านั่นน่ะก็ถือว่าเป็นคู่มวยที่มันสูสีทั้งแกรมมี่และ อาร์ เอส ก็ทำรายได้ให้กับทั้งสองค่ายอย่างสูงในยุคนั้นเลยนะจริงๆทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนกันนะก็ไม่ได้เห็นมีปัญหาอะไรกันล่าสุดคอนเสิร์ตเมื่อไม่กี่ปีก่อนพี่ทัศน์หมดสัญญา อาร์ เอส ก็มาขึ้นคอนเสิร์ตให้พี่เจได้นะแต่ยุคนั้นมันแข่งขันกันนะก็ชัดเจนนะนะที่รายการปาเต้เขาก็บอกว่าก็ศิลปินสองค่ายเนี่ยมันก็เพื่อนกันทั้งนั้นแต่มันก็แยกย้ายกันไปทำงานแล้วก็กลายเป็นว่าเป็นคู่แข่งกันไปในทีนะอย่างพี่มอสพี่เต๋าไงอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่เห็นไหมทาทายังกับนุกสุธิดาปุ๊กกี้ชลาล่าอะไรพวกนี้ก็เปรียบมวยแล้วมันตรงตรงล็อกกันพอดีอะไรแบบนี้นะแต่ถามว่าดังมากไหมก็ดังคือถ้าเป็นยุคนี้เหรอยุคนี้ก็ก็ดังระดับแบบถ้าสายฮิปฮอปสายแรปเจ๊ดำก็ไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวว่าดังระดับแบบพวกยังโอมอะไรอย่างนี้ได้เลยไหมเออเออเออเนาะประมาณนั้นเลยอะอ่ะและนี่คือทั้งหมดของเล่าเท่าที่จำได้ อี พี ที่ หกสิบหก นั่นเองนะจ๊ะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเจ๊ดำและทีมงานด้วยเนาะแฟนเพจเจ๊ดำกดไลค์ตั้ง See First ใน YouTube ฝากด้วย Jdumofficial กด Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วย ไอ จี กับ TikTok ก็ตามได้ส่วนตัวเล่นเองเล่นเองนะที่ Jdumofficial เหมือนกันนั่นเองนะจ๊ะก็ฝากไว้ด้วยเนาะติดตามมาทุกคอนเทนต์เลยเนาะขอบพระคุณทุกคนนะจ๊ะมุ่งหน้าสู่ หนึ่งแสน ซับไปด้วยกันนะอีหอรอดทั้งหลายนะเอาเช่นเคยอวยพรให้พวกแกนะมีความสุขมากๆเท่าที่จะมีได้ในช่วงเวลาแบบนี้ขอให้วิกฤตต่างๆนานาเบาบางลงไปคนไทยเราต้องกลับมายิ้มแย้มแจ่มใสกันเดิมแต่ที่สำคัญที่สุดดูแลตัวเองและครอบครัวให้ดีทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรนะและกลับมาเจอกันได้เป็นประจำทุกวันพุธหกโมงเย็นกับคอนเทนต์แบบนี้นะเล่าเท่าที่จำได้วีคนี้ ไปเว้ย